ที่เราไปล่วงเกินอะไรที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะมองไม่เห็น ไม่งาม ทางจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบโกหกใครไม่ได้ พวกเราบางคนอาจจะข้างนอกดูดีใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาสวยงาม อาตมาจึงมีสโลแกนที่สั้นว่า แต่งตัวงามแต่น้ำไม่อาบ ขออภัยนะ คือแต่งตัวงามงามแต่ว่าน้ำไม่อาบข้างในมันเหม็นข้างในมันเน่า คือบางคนข้างนอกนี่ทำดีเหมือนคนยอมรับเหมือนคนเคารพแต่ข้างในมองเข้าไปในจิตใจเราเนี่ย มีแต่อะไรที่แบบ ไม่ดี เบียดเบียนเอาเปรียบเห็นแก่ตัว หรือว่าอะไรที่แบบผิดศีลผิดธรรม ฉะนั้นเราจะต้องงามข้างนอกก็งามด้วยกิริยาอาการด้วยคุณงามความดีงามข้างในก็งาม ในการที่เราจะต้อง เว้นบาปในการที่เราจะต้องละชั่ว เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คนอื่นจะรู้ไม่รู้เราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเอง วันสุดท้าย คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำชั่วคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำไม่ดีแต่เราเนี่ยเวลาเราจะตาย สิ่งที่เราได้ทำมามันอยู่ในจิตใจเราวันนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีงามไม่ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า